ต่อไปการเพิ่มสินค้าเข้าในตะกร้าไปที่ หน้าโปรไฟล์ เข้ามาหน้าที่โปรไฟล์แล้วก็คลิกตรงที่ว่าเริ่มเลย ไปตรงตะกร้าก่อนแล้วก็เริ่มเลย แล้วก็ จิ้มที่เขา ดูรายละเอียด เดี๋ยวนะคะ กดไปที่ ตลาดสินค้า อันนี้ก็ค้นหาสินค้า HEALTHY Healthy SCM ร้านนี้แล้วก็จิ้มคำว่าดูร้านค้า ดูร้านค้าเสร็จแล้วเราก็เพิ่มสินค้าเข้ามาได้เลย คลิกเพิ่มไป แล้วก็สร้างบัญชี ตัวนี้สร้างบัญชีของเราก่อน ชื่อนามสกุลต้องตรงกับ หน้าบุ๊กแบงค์ที่เราจะเปิด แล้วก็ส่งคลิกส่งไปตรวจสอบแน่ใจว่าชื่อนามสกุลถูกต้อง กับตรงกับบัญชีรับเงินของคุณ ตรวจสอบถูกต้องก็กดส่ง สร้างบัญชีสำหรับรับค่าคอมมิชชั่นแล้วแล้วก็ไปที่เพิ่มสินค้าได้เลย เพิ่มสินค้าเราก็มาคลิกที่เพิ่มเราเอาตัวไหนบ้างแล้วก็ ตกลงแล้วก็กาแฟเพิ่ม เราสนใจสินค้าตัวไหนเราก็เพิ่มให้ครบได้เลย เพิ่มไปเลย ไฮโปแล้วก็ไฟตวีลิปเพิ่ม เป็นการเพิ่มสินค้าเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้กลับไปดูที่หน้าโปรไฟล์ของเรา หน้าโปรไฟล์ ไปที่ หน้าโปรไฟล์ไปที่ TikTokshop ก็จะมีสินค้าเข้ามา แบบนี้นะคะ เรียบร้อยก็ถือว่าเราเพิ่มสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ